สวัสดีครับบินรักแฟนเพจดีพร้อมทุกท่าน คลิปนี้เป็น feedback จากพี่น้องเกษตรกรทางบ้านที่ซื้อปั๊มแบรนด์ Thai Pump สอบถามกันเข้ามาเยอะว่ามีวิธีการกดปรับลดรอบไหม กดอย่างไร คลิปนี้เดี๋ยวเราไปสอนกันเลยครับมาครับ เดี๋ยวเรามากดตามไปพร้อมๆกันเลยคลิปนี้จะสอนช้าๆทำไปพร้อมกันนะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับขนาด แปดร้อย วัตต์ทำงานอยู่ที่รอบ สามพัน รอบ สมมุติว่าเกิดอาการน้ำขาดนะครับ น้ำเติมปั๊มไม่ทันแล้วเราอยากลดรอบวิธีกดนะครับ กดเซตค้างตรงนี้ พอขึ้น P ศูนย์จุดศูนย์ เรากด Enter กด Enter เสร็จนะครับ เราเลือกมาที่ฟังก์ชัน สิบสอง แล้วก็กด Enter นะครับ หลังจากนั้นเราขึ้นไปที่ P ศูนย์จุดเก้า นะครับ หลังจากนั้นกด Enter มันจะขึ้นค่ารอบ default โรงงานมาที่ สี่พันห้าร้อย รอบ สมมติผมจะลดเหลือสัก สองพัน รอบนะครับ เมื่อกี้ทำงานอยู่ที่ สามพัน ใช่ไหม เราจะลดเหลือ สองพัน นะครับ เมื่อเราได้รอบที่ต้องการแล้วกด Enter นะครับ หลังจากนั้นกดเซตค้าง มันก็จะเป็นการเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในการเซตค่านะครับ ตัวปั๊มก็จะกลับมาทำงานใหม่ สังเกตได้ว่านะครับ ดูที่รอบจะไม่เกิน สองพัน รอบ เห็นไหมครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ที่เราเซตเมื่อกี้ สองพัน นะครับ แล้วคำถามที่ว่าหากปิดเปิดใหม่หรือแดดหมดวันถัดมาทำงานใหม่ มันจะจำค่ารอบไหม เดี๋ยวผมจะปิดเบรกเกอร์นะครับ และให้มันทำงานใหม่ให้ดู อ่ะ ดูซิว่ามันจำค่าได้ไหมนะครับ อ่ะ รอสักพักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อปั๊มทำงานใหม่ มันจะจำค่ารอบที่เราเซตได้หรือไม่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานนะครับ ปกติมันจะรันได้ประมาณ สามพัน รอบเลยครับ แดดจัดๆใส่สามแผ่นเนี่ยครับ ตอนนี้ เราเซตค่าไว้ สองพัน มันก็จะจำว่ารันไม่เกิน สองพัน รอบนะครับต่อนาที ซึ่งนี่เป็นการกดเซตค่าจำค่ารอบนะครับ ของกล่อง ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แบรนด์ Thai Pump นะครับ ขอบคุณครับ